Shut up.
โอ้ fuck มีปลาตัวใหญ่แน่เลย
เอาแห่เปล่า ตอนนี้เจนี่กำลังนี่ first step ก้าวแรกก็เจอหอยแล้ว ฟอสซิลมัน ลงไปต่ำๆหน่อย
ผมเหรอ
เออเนี่ยนั่ง
นั่งตรงนี้พอ
กว่ามันจะออกมาถึงนะ
มันเข้าไปลึกเหรอ
เออ
อีหอยหมดแล้วว่ะกว้าง
ฮะมันไปไหนหมดอะ
หอยหมดแล้วว่ะ เขาเก็บไปหมดแล้วมั้ง
ใคร
ไม่รู้
หนาหมดนะ ถ้าไม่หมดนะ ดีๆนะเว้ย
ว่าหอยน้อยลงเปล่าวะ
มันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเอาเยอะๆไว้ตรงนี้ก่อนผมค่อยเอา นี่ก่อน รู้สึกว่า
รู้สึกว่าน้องที่นี่ขี้เกียจแล้ว
ใช่
เก็บไว้เยอะนะ รู้สึกวันนั้นมันมีใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มีเดี๋ยวมันมีอีก
เอาเสื้อมา
เยอะเปียกแล้วกูสัตว์
ถอดเลย
มึงนี่ ตีนที่ผายไปหมดสองตัวสามตัวเนี่ย
ถอดถอดถอด
เอี้ย
ว้าว เฮ้ย
ถอดได้ถอดแล้ว เดี๋ยวพี่กว้าง ถ่ายให้
ตรงเนี้ยที่เดียวพอเลย เก็บมาดิ
เราให้เยอะก่อนอันนี้ แต่ไม่เยอะ ไม่เยอะเก็บเราต้องเก็บทีเดียว มันไม่ล้างก่อนเหรอ
ก็เดี๋ยวก็ล้างไง
แต่ก็พอมันขัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ได้ข่าวว่าก็ขัดคนเดียวเนี่ย
ครั้งที่แล้วพี่ขัด
ให้เขาขัดกันพอ
ไอ้หอยขมหอยเฮียอะไรนั่นน่ะเฮียขัด แม่ง ตะไคร่โคตรเยอะ ครั้งนี้พี่จะไม่เอาตัวที่มันมีตะไคร่น้ำติด
อ๋อคือว่าเก็บตรงนี้แล้วก็เก็บตรงโน้น
เดี๋ยวไปเก็บร่องน้ำตื้นๆแค่นักแข้งอะไรอย่างเงี้ย ว้าว
ว้าวเยอะมาก
อัลลอฮ์ฮะ
ถุงแค่นี้ไม่พอมั้ง
บักเอบักเอฮะ
ผมก็อยากไปสัมผัสแต่คราวหน้าก่อนนะ
อุ้ย
ฮะ
หน้ามึง
เฮีย ได้ชัวร์
เขาหน้าไม่มีจริง ไม่เชื่อมึงแน่นอน
ผมไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นมา
ก็ทอดดิ
ถอดก็เหลือแต่เบงๆอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกหอยไม่กัดหรอก
เดี๋ยวหอยไม่กัดเดี๋ยวจะกัดหอยอ่ะ นี่
ก็
อย่าเข้าไปลึกนะ
อย่าขี้โม้อย่าขี้โม้
ไม่มันเข้าได้แค่นี้
เหยียบเป็นหัวหอยออกมา
ไม่ต้องเอาเสื้อก่อน เดี๋ยวเสื้อเปื้อนอีก
โอเค
ก็เลือกด้วยตัวเล็กจะเอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เอาตัวเป็นแบนไม่เอาด้วยเอาแบบตัวอวบๆอะ
เดี๋ยวเก็บให้หมดเดี๋ยวผมค่อยเก็บในนี้เดี๋ยว
เก็บได้สักตัวยังเนี่ย
ได้แล้วเนี่ย
ไม่รู้กล้องเห็นเปล่าแต่คือตัวใหญ่นะฮะ
พอแล้วมั้ง
ไอ้น้ำ
แค่นี้ ไม่พอพี่เจนี่เนี่ย
เลยเอาไปให้พี่กุ้งด้วย
แกกินเหรอตัวใหญ่
แกบอกแกจะกิน
หอยไอเนี่ย
เดี๋ยวแม่อันนี้รถแต่รถซื้อแกมีที่ไว้อยู่
เด็กชั่ว เยอะไหมเยอะเหมือนเดิม
มึงกับชั่วทั้งสองตัวนั่นแหละ ไม่ต้องว่าใครชั่วหรอก
ล้างมือก่อนนะ
อาจจะลงหอยขม
กูลงวันนี้เสร็จกูไปแล้วกูไม่ใช้งานกูแล้วหมดวาระ ทำไมเม็ดไม่ใหญ่แล้ว ก็มึงไม่เก็บหรอเก็บล้างนี่
แป๊บหนึ่งสิ
ล้างแบบนี้หน่อยอ่ะ
ไม่ต้องล้างก็ได้ ค่อยไปล้างนู่นก็ได้
ขอความขี้ค้านก่อนนะสุดยอด <laughs> ก่อน พี่เคยเจอใครขี้ค้านเท่านี้วะ
โอ้ย ไอเด็กชั่ว
เขาอุตส่าห์ลงไปเก็บหอยให้
กูสั่งลงให้มึงยังขี้เกียจล้างอีก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวผมจัดให้
จัดให้ไงวะก็ให้แบบ
จัดไปงามๆว่ะ
งามๆนะ มึงไม่งามนะไอสัตว์ มึงงำไส้แน่มึงไม่งามอ่ะ
อย่า
มึงยังงำไส้กับกูนี่แหละ
ให้ถอดเสื้อนะ
โอเคครับผม เยอะนะ เดี๋ยว วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เห็นแล้วนะว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้มาเก็บหอยกันนะ เยอะมากแบบ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะบักเอฟบักเอฟอ่ะ หอยขมก็มีนะครับอยู่ในคลองนี้ ในคลองนี้ เนี่ย
แล้วว่า
แต่เราเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะหอยกาบหอยอะไรก็ไม่รู้ โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้าครับผม